สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาแล้วค่ะ มากับตัวป่วนอีกแล้วค่ะ <laughs> มากับน้องชิฟฟ่อนค่ะพี่น้อง
วันนี้ได้ปูเหมือนแม่เลยค่ะนะ
ค่ะตำปูม้าค่ะพี่น้องมา แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
หนูบอกแม่ว่าบ่อยมากว่าอยากกินปูอลาสก้า
โอ้อลาสก้า
นี่
มาค่ะพี่น้อง ปูม้า สมหนึ่งแล้ว
อร่อยสมหวัง
เนื้อ หวาน เนื้อหวาน
วางไว้ไหนคะ
ค่ะ วางเลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆก็สม กินแต่เนื้อมันนะคะ
ค่ะ นิ่มๆแล้ว
กระถิน กระถินอ่อนค่ะ
นี่นะคะปู
เนื้อปูค่ะ
กระยังไม่ได้เลยอุ้ย ดูฟันปูค่ะ
ปูมีฟันด้วยเหรอลูก
ฟันคันนี้เนี่ย
อ๋อ
น่ากลัวมากเลยกลัวมันงับมือ
มันไม่งับหรอกค่ะ มันตุยแล้ว
<laughs> ตัวพ่อตุยพ่อโดนหนึ่ง
ตุยเพราะอะไรนะ
ตุยพ่อโดนหนึ่ง
กัดกินได้เลย
เนื้อปูค่ะ
เสียงตอบิน แกะเนื้อปูให้คนหน่อยก่อน ปู เพิ่นได้กินปูค่ะตอน นี่ไงชิฟฟ่อน อ่ะนี่ กินส้มตำด้วยก็ได้นะคะ ชอบป่ะลูก
ค่ะ กินแบบพิเศษ
แต่ว่าพอนึ่งแล้ว ตามขาหน่อยๆจังสิมันสิเว้าๆค่ะ สิบ่ค่อยมีเนื้อ ดูดาวเหรอลูก
ค่ะ
แงนดูดาว สมัยยังหน่อยค่ะพี่น้อง กินแงนขึ้นจังสีแม่มาสิให้เฮ็ด แลบลิ้นจังสีนะคะ ก็เลยติดมาตั้งแต่ แม่สอนมาพุ่นล่ะค่ะ คะน้าลวก
ไม่ใส่พริกหยวกเหรอ ไม่ใส่พริกหยวกเหรอ
ใส่พริกขั่วค่ะ ต้องเอาออกไปข้างๆให้เพื่อนค่ะ ปูม้า เผ็ดเหรอคะ
ค่ะ
เนื้อเอ้า กินเยอะๆค่ะลูก เผ็ดก็พอก่อนนะคะ
ค่ะ
บ่ได้แกะให้ตั้งแต่แรกค่ะพี่น้อง กระสาเนาะค่ะ กลัวสิได้กิน
พักก่อน
ค่ะ นั่งพักตรงนั้นก็ได้นะคะ มากมากค่ะสูตรเพิ่นเนี่ย เพิ่นมักใส่ค่ะ ปาด ไปไปไป ยิบกินยิบกินเว้ยมันก็เผ็ดตัวเนาะ
พักก่อน
กินยากแต่ว่าแซ่บค่ะ พักก่อนก็ให้มันหายเผ็ดก่อนลูก ไม่เป็นไร เปียกอะคะ
ค่ะ หายแล้ว
แมนบ่ มดไต่แขนเอาออกหน่อยค่ะ พอแล้วลูก เผ็ดก็พอก่อน
พอกัน
พักก่อนค่ะ
ปากแดง
ไม่ทำนะคะลูก
ไม่ชอบกินกระถิน
ชอบไหม
ชอบปูกับส้มตำ
ไม่ชอบกินกระถิน
ค่ะ
แล้วทำไมชอบปอกกระถินให้แม่ค่ะพี่น้อง
ก็มันสนุกดีอ่ะ
แซ่บค่ะ กินเนื้อปูอ่ะลูกไม่ต้องเอาจิ้ม มันเผ็ด กามมันนี่ต้องนั่งแคะดีๆค่ะ
ยัมมี่
นี่ไงที่แม่แกะให้หน่อยลูก ก็อยากแกะกินเอง มีมันพอไหมมีไข่
อยากกินเยอะๆ
อ้าปากบ่มีหยังเลยค่ะเผ็ด อะไรลูก
คันหูค่ะ นี่
ใส่มะกอกนัวๆแซ่บขนาด กินเนื้อปูด้วยค่ะ กินเอากินเอาเนาะค่ะพี่น้องบ่เผ็ดได้จังได้
เอาแล้วทำไมไม่ให้แมว
กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง ว้าเปลือกปู กองเต็มเลยค่ะ พอแล้วค่ะฟ้อน มันเผ็ดค่ะ <laughs> ไปหาหยังมากินเนาะ เก่ง
ได้ยินเขาบอกว่าแค่เผ็ดก็ต้องกินนม
ค่ะ กินนมจืด
นมทำให้เราสูง
ไปละค่ะพี่น้อง แซ่บคัก
อย่าเพิ่งลาคลิป กินนี่ให้หมดก่อน
กินพริก <laughs> ไม่กินค่ะลูก คลิปแม่จะยาวเกิน
ปิดคลิปก่อนก็ได้
ค่ะ
ก็กินต่อ
ไปละค่ะพี่น้อง ไปละค่ะมื้อนี้ก็มากับตัวป่วนเนาะค่ะพี่น้อง เผ็ดบาดนี้ จำบ่บาดนี้อยากให้ใส่พริกหลาย กินยามใดกับเผ็ดกูเทือนเนาะค่ะ แต่ว่าให้ใส่พริกกันนะ ไปละค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ
แม่ลาคลิปให้หน่อยได้ไหม
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจส่งเพจคลิปต่อๆไปค่ะ สมซากับน้องชิฟฟ่อนค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ